การรักษาป่าไม้ก็เพื่อให้มี น้ำจืดในแผ่นดิน ให้มากอย่างเดิมไม่ใช่แห้งไปหมด ตราบใดที่ยังมีป่า ต้นไม้นี่มันรักษาน้ำ ร่วมกันทำหน้าที่ในส่วนที่ว่าปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างเข้มแข็ง
อาพื้นดินทิ้งพฤกษาป่าทั้งปวงต้องแห่ห่วงห่วงลูกหลานผ่านนานไกล
รูปแบบการจัดสวนที่ใช้ความงามของดอกไม้และความหมายของพืชพันธุ์ได้บอกเล่าความเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถซึ่งทรงผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้ว แนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงวางไว้ให้สวนพุทธศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นที่รวบรวมและอนุรักษ์พันไม้หายากตลอดจนศึกษาค้นคว้าวิจัยทางด้านพฤกษศาสตร์พันไม้ไทยที่ทรงคุณค่าเช่นกล้วยไม้ไทยและบัวไทยสายพันธุ์ต่างๆก็นับได้ว่าการดำเนินงานนั้นวันนี้ได้บรรลุพระราชประสงค์แล้ว พระราชดำริในการอนุรักษ์พันไม้หายากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงจุดประกายไว้นั้น วันนี้ก็ได้ก่อให้เกิดความสำนึกรักและหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงในจิตใจของคนไทย และได้ขยายผลต่อยอดในลักษณะของโครงการเพื่ออนุรักษ์พืชพันธุ์ไม้ไทยประจำถิ่นที่ทรงคุณค่าในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยจนเกิดความสมดุลแก่ระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ที่สำคัญ แนวพระราชดำริเพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของผืนป่าเมืองไทยทั้งพืชพันธุ์และสรรพสัตว์ ได้เกิดประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นำไปสู่การสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคน ป่าและสรรพสัตว์ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูล นับเป็นบุญของวสกนิกรชาวไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้ความสนพระราชฤทัยและทรงห่วงใยต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังทรงดูแลทุกสุขพลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยให้เขียวครึ้มฉ่ำเย็นด้วยธารน้ำใส สดใสด้วยไม้ดอกนานาพันธุ์ร่มรื่นด้วยร่มเงาแห่งไม้ใหญ่ บังเกิดประโยชน์ต่อผืนแผ่นดินไทยและคนไทยอย่างยั่งยืน
ชาติไทย เธอคือผู้สู้พิทักษ์รักชาติไทย
จากเด็กที่ยากจนพ่อแม่มีลูก 8-9 คนข้าพเจ้าก็จะเอามาครอบครัวละ2 คน แล้วก็มาอยู่ที่ในวังหลวงพอเช้าขึ้นมาก็เอารถมารับมาที่ โรงงานที่สวนจิตรลดา ฝึกงานต่างๆสอนเขาแล้วก็ให้เงินเขาทุกวันที่เขามาทำงานฝึกงานกับเราแล้วเขาก็เก็บเงินแล้วก็ส่งไปให้พ่อแม่ว่ามีความสุขมาก และเดี๋ยวนี้ พวกที่ยากจนที่สุดจบป.3 บางทีไม่จบประถม4หรือจบป.3 บางคนก็ไม่ได้เรียนเลย กลายเป็นคนที่เรียกว่าชาวต่างชาติมาดูแล้วบอกว่า นี่มือหนึ่งของโลกนี่ อันนี้ทำให้ข้าพเจ้าปลื้มใจที่สุดแล้วก็ ภาคภูมิใจในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่ข้าพเจ้าตั้งมาถ้าเผื่อข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จะไม่มีวันได้รู้ว่าคนไทยของเราหรือผู้ที่อยู่ในประเทศไทยของเราเป็นคนที่เก่งเช่นไร
คนรักป่า พาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชุมชน ไม่มีจน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปลื้มพระราชหฤทัยในตัวชาวบ้านและลูกหลานของชาวนาที่พระองค์ทรงพบเห็นพร้อมทรงหยิบยกเขาเหล่านั้นมาเพรียนประดิษฐ์ ร้อยสารสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆที่งดงามกระทั่งคนต่างชาติต่างได้ประจักษ์ถึงความละเอียดอ่อนและตระหนักในความเป็นชาติอารยะของคนไทยและความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของสยามประเทศ
ถ้าคือผู้สู้พิทักษ์รักชาติไทย
ยิ่งกว่านั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสืบสารงานหัตถศิลป์ทั้งมวลไว้ด้วยการใช้พื้นที่ในวังสวนจิตรลดาเป็นศูนย์รวมของการส่งเสริมและฝึกอบรมงานทางด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านทุกสาขา รวมถึงศูนย์ศิลปาชีพในภูมิภาคต่างๆที่พระองค์ทรงจัดตั้งขึ้นวันนี้ก็ได้กลายเป็นที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้ทั่วทั้งประเทศ เปลี่ยนจากมือที่เคยจับจอบเสียมกลายมาเป็นมือของศิลปินผู้อนุรักษ์ศาสตร์รังสรรค์ศิลป์ให้คู่แผ่นดินไทย
กิจพอเพียงเลี้ยงชุมชน
เหนืออื่นใด ตลอดเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ผลงานด้วยทรงเป็นผู้นำการใช้ด้วยพระองค์เอง รวมถึงทรงเร่งหาหนทางทางด้านการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สู่พระศกยกภารา พาเลิศรู้สู่แผ่นดินถิ่นของไทย
ก็มีความสำนึกในบุญคุณของท่าน แล้วก็พวกเรานี้จะตั้งใจทอผ้าไหมให้ดีที่สุด แล้วก็จะพัฒนาชีวิตของเราให้มีการอยู่ดีกินดี แล้วก็ จะพัฒนาผ้าไหมให้โด่งดัง เป็นอันดับหนึ่งของโลก พระบรมราชินีนาถท่านเป็นองค์สมเด็จแม่แห่งประเทศไทยที่ฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทย แล้วก็ท่านก็ไปโชว์ทุกประเทศทั่วโลก แล้วทำให้ราษฎรไทยนะขายผ้าไทยได้ทั่วโลกค่ะ ท่านนะเปรียบเหมือนแม่องค์ที่สองของพวกเรา ท่านเคารพและบูชาท่าน มากนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเปรียบได้
หมู่พุงมริน บินเวียนวนรนเร่ไป มวลมนุษย์แสนสุขใจ
จึงกล่าวได้ว่าหลังจากที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นผู้เริ่มปลุกกระแสความนิยมการใช้ผ้าไทยให้เกิดความตื่นตัวในสังคมไทยอย่างจริงจังแล้ว ผลงานผ้าทอประเภทต่างๆของศิลปาชีพก็ได้รับการผลิตออกสู่ความต้องการของผู้ยากไร้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องเป็นที่พอใจทั้งในแง่ความงดงามและคุณภาพดี วันเดือนปีผ่านไป นั่นหมายถึงฝีมือของสมาชิกศิลปาชีพได้มีการพัฒนาไปพร้อมๆกับการเติบโตของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งบัดนี้ได้มีสมาชิกทั่วประเทศแล้วหลายแสนคนและในหลายร้อยคนในจำนวนนั้นก็ได้พัฒนาฝีมือจนสูงล้ำสามารถรังสรรค์งานฝีมือระดับศิลป์ของแผ่นดินขึ้นมาอวดสายตาชาวโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ ในที่สุด ตำนานแห่งความทุกข์ยากของชีวิตผู้คนในชนบทห่างไกล บัดนี้ได้ถูกเติมเต็มด้วยสายใยแห่งพระมหากรุณาธิคุณจากองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอันจะเกี่ยวร้อยคนไทยให้รักและผูกพันกับพื้นแผ่นดินสืบต่อไป